คนเจแปนเขาก็
อะไร
เขาก็แบบ แน่นเหมือนกันนะแบบคอสเพลย์เขาจัดเต็มเหมือนกันอะ
คนที่ลงทุนมันลงทุนหนักมากพี่บ่าว
อืม
ใช่ประเทศ
จริงๆมันก็ไม่มีหรอกพวกที่ไม่ลงทุนอีคนญี่ปุ่นเนี่ย
คนญี่ปุ่นคือต่อให้ไปคอสเพลย์บางทีแม่งไปงานอีเวนต์อะจัดเต็มมากอะ
อืม
จนแบบบางทีเราอายอะว่าแบบกูแต่งตัวบ้านๆไปทำไมวะเนี่ย
เราแต่งชุดบ้านๆไปทำไม
ที่คือหนูไปงานอุลตร้าแมน festival ใช่ปะแล้วหนูก็เห็นผู้หญิงที่มาต่อแถวซื้อบัตรข้างหน้าหนูอะคือแต่งชุดโลลิต้าเว้ยแล้วก็ทั้งทั้งตัวแม่งเป็นพ็อปเลโอกับอาร์ตาแม่งห้อยเต็มตัว แต่สวยนะ <laughs> หนูกับพี่นี่แบบเสื้อทีเชิ้ตกับกางเกงยีนอะ กูอายมากเลย
เป็นอีกความฝันหนึ่งที่สักครั้งอยากจะไปแบบดูงานอย่างเงี้ย Comic Con อะไรอย่างเงี้ยที่มีคอร์สเยอะๆโหด
เรื่องการโหด
ๆสวยด่านปิดทีไรแม่งสวยทุกทีเลยเฮีย
หัวข่วย ทุกคืนเลยใช่ไหมพี่บ่าว
อืม
ทุกคืนที่เจอด่าน
เอาอีกแล้วนะเอาอีกแล้วนะ ไอ บี เอ็ม หน้าหน้าหี
นะ
พี่บ่าวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เฮ้ยข้างหน้าไอ้หยอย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  อยู่ห้องกลางอ่ะไอ้หยอยเมื่อกี้
โอเคพี่
และเหมือนจะมาหาฉัน ไม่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 
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างใช่ไปหาชีใครอยู่ข้างล่างอ่ะ
ฉันอยู่ข้างบนฉันอยู่ข้างขวานาย
อ้าว วิ่งเขาเดินไปหาคนข้างล่าง
งั้นก็
ไม่มีรูน
เพื่อนเหรอ
น่าจะเพื่อนแหละ
อยู่ อยู่บนหัวอยู่ข้างล่างกอยอ่ะใครอยู่นั่งอยู่ข้างบนอ่ะ เอออยู่ข้างล่างกอยอ่ะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
อยู่ใต้ตีนเรา
อือฮึ แล้วเขาก็จะขึ้นมาใช่ไหม
ไม่ใช่หรอก
วนรอบวนรอบข้างล่างวนรอบข้างล่างบันไดเนี่ย ในสามสองไป
มาแล้วแม่งเอ้ย เอาหย่อยเอาแล้วเดี๋ยวไวแม่งก็วิ่งมาหากู กูลงข้างล่างอะไรเย็ดแม่
ไอ้เหี้ยเอ้ยแตกวง
วงแตก
ฉันปั่นเครื่องเดิมอยู่
อืม มันเอาใครไม่ถูกเลยเมื่อกี้มันขึ้นมาแล้วมันเจอทุกคน
อืม
Everybody is here อุ้ยเฮียอยู่ข้างล่าง
ข้างล่างเนาะ
ข้างล่างที่ ข้างล่างที่ไม่รู้ว่ากำลังขึ้นมาไหม
โอเค
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ข้างบนฉันเห็นแค่สองโทเทมนะ
ตามตามใคร
ตามข้างล่าง
ตามเพื่อนอยู่ข้างบนตรงกลาง
ฮะ ตามเพื่อนอยู่ข้างบนตรงกลาง
ใช่เพื่อนวิ่งไปทางกอย
อีผีแล้วตรงนั้นคือมี
โอ้ย
ไป
หนึ่งโทเทมของกู
ตรงพี่บ่าวแล้ว
คือมึง
ล้มไหม
กู
มีบอล มึงมีบอลใช่ไหมเพื่อน
กู ปั่นเครื่องไหนก็ต้องย้ายหนีตลอดไอ้เหี้ยชีระวังนะอยู่ขวามือชีนะ
เออได้
อืม
หล่ <laughs> นลงไปข้างล่าง
โอเคสวยเพื่อนสวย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 ไอ้แค่สวย
อืม
หล่นงั้นแหละถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
เรา คือ
กูจะได้แค่โทเทมได้ง่ายๆอีห่า
เราก็บินกลับขึ้นมา
ข้างข้างซ้ายชีมีเครื่องนะ พี่บ่าวปั่นไว้ครึ่งนึงมั้ง
ซ้าย อ๋อโอเค อ่าได้ยินเสียงอยู่
อยู่ข้างล่าง
ครึ่งหนึ่งแบบเป๊ะๆไม่ขาดไม่เกิน
หัวใจติ๊กตักติ๊กตัก
ห้องกลางก็ปั่นได้ครึ่งนึงนะ
มาข้างบนตรงกลางข้างบนตรงกลาง
ไอ้เหี้ยเอ้ย เจอพี่บ่าว
กำลังลงนะ
กอยกอยเข้าเพื่อนหน่อย
กำลังกำลังลงกำลังลงเราอยู่ใกล้มาก
พี่เบ่าวอยู่ข้างบนใช่
ใช่ใช่อยู่อยู่ห้องเกม
โอเคโอเค อ๋อโอเค
เพื่อน เดี๋ยวนะคือเพื่อนพอพอเพื่อนลงมาจากตะขอบปุ๊บแม่งฮิวอยู่แล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ก็เปิร์กจิวไง
เควสเออเฟิร์กเฟิร์กฮิวหลังจากลงตะขอ
อ๋อ กูไม่มีความรู้เรื่องเหี้ยอะไรเลย
เอ้า ไม่เอาพี่บ่าวเอาเอาไม่เอาเอาไม่เอาตกลงเอาไม่เอาเอานะเอาไม่เอาเอาไม่อะไร
แล้วบอก
มันยังเอาอยู่แต่มันไม่เอา
อะไร
อะไรวะ ไม่เอาแล้วหลุดแล้ว
เดี๋ยวนะ
มันบอกว่าคนนี้เก่งเกินไปเอ้าเอากลับมาเอา
เหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่เอา
เอ้า
ไม่เอา
เนี่ย
ยังไง
กลับไปตรงกลางกลับไปตรงกลาง
เออขึ้นมาข้างบนละ
กลับไป <laughs> อะไรวะกูงง
เหี้ยอะไรเนี่ยเออ
งงทั้ง killer งงทุกอย่าง
โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ฉันอัพให้
อยู่ตรงไหน
เอี้ยข้างล่างเอี้ยข้างล่าง
ไม่เห็น โอเค
โอเค
ลงมาแล้วนะ
รีบจัง
เครื่องกลางอยู่ไหนโอเคเจอละ
นี่
พี่มันจอตูดหนูหนูต้องก็ต้องล้มป่าวะ
แค่โทษเทมไปละสาม
เพื่อน
พี่โดนครับ
ได้ เพื่อนปั่นอยู่ในห้องน้ำ
หนูหนูขออนุญาตค่ะขึ้นบนนะ
อย่าพามาตรงกลางแล้วกัน
ไม่พามาแล้วนั่นน่ะ
ไม่ขึ้นมาตรงกลาง
เอาวิ่งวิ่งไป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 
วิ่ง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  วิ่งวิ่งวิ่ง
ยังตามกอยอยู่ตามกอยอยู่ขวามือเธอ
เหี้ย เหี้ยเหี้ย กำลังลงข้างล่างอีกรอบหนึ่งไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ไม่ทันก็ไม่ทัน
อันดิวะ
เดี๋ยว แถวฉันมีเครื่องนะพี่บ่าวไม่รู้มีคนปั่นอยู่ป่ะ
โอ้เลือด
อ๋อแถวเครื่องเสร็จมีหนึ่งโทเทม
เลือดทั้งคู่เลย
โอเค กูเป็นคนไล่แคสโทเทมทุกอย่าง
ไอ้มือชีน่าจะมีเครื่องหนึ่ง
ใช่ใช่ เดี๋ยวฉันไล่แคสโทเทมก่อน ในห้องน้ำ
เฮ้ยเหี้ยทันปะเนี่ย
เออ ไปด้านซ้ายมือเจ๊ ไปหาไอ้คนที่มันปั่นอยู่คนเดียวข้างล่างเออกระทืบเครื่องน้องกลับมากลับมากลับมา
โทเทมน่าจะหมดแบบแล้วนะ
เจอแก๊งนี้เข้าไปคือร้องไห้อะ
เฝ้า เฝ้าเฝ้า
เป้าเหรอ
เฝ้า แม่งเฝ้าละ
เชี่ยอะไรเนี่ย
เฝ้าแล้วครับผม น้องน้อยเฝ้าแล้วครับผม
ใช่เหรอ
ใช่เนี่ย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 
มันไม่ได้
อยู่อยู่ใต้ตีนพวกพี่นะตอนเนี้ยใช่ใช่มันกลับมา
เฝ้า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 
บอกแล้วเชื่อกันหน่อย
ไอ้เหี้ยเครื่องอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยว
อ๋ออยู่ทางนี้ ไอ้เหี้ยเอาก็เหี้ยแล้ว
กอยวิ่งนะ
วิ่ง
กลับไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้ว
อืมมากูแล้วไงล่ะ อืมไปดีครับ
ย่า
เรากำลังขึ้นข้างบนนะคะ
กู
โอเค
กำลังจะเอา ใช่กำลังจะวิ่งไปปั่นเครื่องนั้น
ไอ้ขอโทษพี่
ตามพี่บ่าว
โอเคพี่
ไม่ไม่ไม่ตามหลอนไอ้สัตว์
ใครหลอนมันหรือพี่
หลอน
ฆาตกรหลอน
ตะกอนหลอน
ไอ้เหี้ยเจอกูโอ้โห
กูจะไปปั่นเครื่องนั้นมาก
แกะ ไอ้เหี้ยห้องปิดตายโอ้โหน่าหี่มาก
อ๋อ
เกิดอะไรขึ้นอะตรงนั้นอะ
ห้องปิดตายวิ่งไปไหนไม่ได้เหี้ยให้กูจูไงครับ
อ๋อ
มันไม่ยอมทำลายหน้าต่างอ่ะ
ใช่ทำไม
ไม่ใช่หน้าต่างเป็นประตู
กอยฮิวดิไกลมากเลย
อืมพี่
ไม่รู้อยู่ไหนนะ ฉันไม่มีอะไรทั้งนั้น
มาเร็วอย่างวะเอ้ยมาหาพี่บ่าว
I would kill you พ่อมึงตาย
ไม่ตามไปหาเพื่อน
อยู่ข้างบนกันหมดเลยสามคน สวยน่ารัก
ตามเพื่อนอยู่ตามเพื่อนอยู่
มีคนกำลังเข้าฉันน่าจะพี่บ่าว
ใช่
ใช่ไหมใช่
พี่เราแหละ
ใช่เพื่อนอยู่ข้างหลังกอยนะ
โอ้ยเหี้ย กูลงแล้วไอ้เหี้ย ใช่ใช่อยู่ข้างหลังหนูแบบข้างหลังหนูเลย
ไม่สนใจฮิวใช่เหรอเอากอยวิ่งตรงมา
ไอ้ตรงนี้มีเครื่องนี่
มีมี
เข้าไม่ได้กอยประตูปิดกอยปั่นเลย
หนูปั่นอยู่
เพื่อนวิ่งอยู่บนหัวกอยซ้ายมือ
ถ้าเพื่อนลงมาแล้วบอกนะ
พี่บ่าว
มองไม่เห็น
แม่งเลย
ไปต่อยกำแพงนี้ดิ
ได้เลย
เนี่ยฉันล้มในห้องนั้นอะแม่ง คุณตีนใช่ไหม
อ๋อมันเป็นตันมันมันถ้าวิ่งวิ่งไม่ได้
เออ ถ้ามันทำลายก็คือออกได้ไง
อืมอ๋อมันเป็นปิดสองรูเลยเฮีย เพื่อนลงมาแล้วนะซ้ายข้างหลังทีนะ
หลังฉันโอเค
เพื่อนมาแล้ว
หัวดอ
ไม่แต่มันไม่ได้ลากมาหรือเปล่า
มาเนี่ยเปลี่ยนทิศทางเปลี่ยน
มามาพี่บ่าวมา ไปละไปละไปละขึ้นบนละ
แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ฮะ
กูงงมากเลยไอ้เฮีย
กอยกอยเครื่องเดิม
งง อ่าอ่าอ่ากลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว ฉันว่ามันมาว่ะนาย
กูว่า
ใช่ป่าวะ
ดูแมวไว้
ใช่ป่าวะ อ่าดูอยู่อยู่แมวแมวแมวมองแบบนั่นมากเลย
ยี
ยี่อีเนี่ย
เรียบร้อย แตกไปหนึ่ง
คุณตำรวจ
แตกไปหนึ่งแบบสวยๆก่อนฉันขอโทษ
คอยฮิวดิฮิว
ไม่เป็นไรนายใครจะไปรู้เรามันจะโผล่มาตรงนั้นอะ
เออ ฉันขอโทษเพื่อนฉันขอโทษ
ไอเราก็รู้ไอเราก็มองไอเราก็มองหลังเรา
อุ้ยโหอย่างใกล้เลย
ใช่พี่ปั่นให้เสร็จก่อนเลยพี่ เหมือนจะไม่อยู่กับหนูนะเอ้ยอยู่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 ปั่นไปเลยปั่นไปเลยขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
ทีเข้าได้ปะ
คือคืออ่าฉันฉันอยู่ข้างบนอ่ะ
ประตูฝั่งซ้ายขวา
ไม่รู้มันจะ ไอ้นี่กอยปะวะ กอยแถวฉันมีประตูนะ ตรงที่ฉันลงอ่ะ
อ่าฮะ
อ่ากำลังเข้ากำลังเข้า
อืม
เสร็จแล้วกอยขึ้นมากับฉันก็ได้
ได้
ตอยเห็นเห็นพี่บ่าวเปิดประตูปะ
อ่าเห็น
โอเคนายไปฝั่งนั้น
อืม กำลังไปหาพี่บ่าวมาถึงเราเนี่ย
โอเค เพื่อนวิ่งอยู่ตรงไหนพี่เบา
น้อนมาแล้ว น้อนมาแล้ว
ไอ้เหี้ยเพื่อนวิ่งอยู่แถวกูครับ ไอ้เหี้ยเพื่อนลากใส่กู
แม่งแม่งมีบอลแน่
<coughs> พี่บ่าวประตูเท่าไหร่แล้ว
เก้าเก้า
เก้าเก้าแล้วมาเลย
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยฉันถึงละ
เพื่อนอะ
เพื่อนวิ่ง วิ่งอยู่มั้ง
ตามหลังมาแล้ววะรีบเปิดรีบ
มาแล้ว
เปิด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 ออกออกออก
ไปรีบไปรีบไปรีบไป
วิ่งวิ่ง
ออกออก เอาโอเค
มันไม่เอาเลยอะ
เอาเพื่อนฮิวเสร็จ เพื่อนอยู่ข้างล่างเพื่อนอยู่ข้างล่าง
ปั่น
ไปทำเหี้ยอะไร
เอ้า
ไอฮิวไง เพื่อนมีบอลป่ะไอสัตว์ถ้ามีบอลมันต้องเห็นกูไอ้เหี้ยมาดิ
โอ้ย
เพื่อนอยู่ตรงกลาง
อืมตกลงมึงจะมีบอลไม่มีบอลเนี่ยฮะ
คนไล่แน่เลยอ่ะอยู่ข้างล่างยังไม่ขึ้นมาเลย
อืม
อ๋อขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว แต่ว่าเพื่อนไปผิดทางว่ะ
เอา
เพื่อนไปประตูอีกทางหนึ่ง
เอา
เพื่อน
เพื่อนเอ้ย
เหี้ย
ไหนวะ
มีเสียงอย่างนี้มันไม่น่าไว้ใจเลย
ไม่มีอ่ะไม่ได้อยู่แถวนี้อ่ะ
อยู่ไหน
อีกประตูแน่ๆอ่ะ
เออเดี๋ยวออกไปดูให้แล้วกัน
อีกประตูอยู่ฝั่งตรงข้าม เฮ้ยเพื่อนออกได้แล้ว
ฮะเพื่อน
ไม่นังกอย
ออกได้ไงวะ
นั่นนั่นเรานั่นเรา
ฮะ อ้าวอ๋อ
หนูหนูจะออกไปดูเพื่อนให้
เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนมา เพื่อนมา
พี่บ่าวฉันว่าเดี๋ยวเราตายกันแน่เลยว่ะ
เพื่อนก็ตายเพื่อนตาย
ไปไปไป
ไม่นะเพื่อนออกแม่งเลย <laughs>
เฮียมาก
เพื่อนตีจริง
เฮียมาก